สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลกราบขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ วันนี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แด่ทุกๆท่าน วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของผู้เกิดวันพฤหัส วันพฤหัสก็ถือว่าเป็นวันครูนะคะอ่าฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัส Kru Sunny จะทำนายพยากรณ์โดยใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ทำนายดวงชะตาพยากรณ์ของผู้เกิดวันพฤหัสประจำเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ Kru Sunny จะหยิบเสี่ยงทายมา ห้า ใบนะคะ เลข ห้า เป็นเลขครูบาอาจารย์ เราก็จะได้รับรู้ข้อมูลข้อความกันนะคะ แบบไม่ยืดเยื้อนะคะอ่าแล้วก็จะมารับพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ มาต่อท้ายกันนะคะ มีสิ่งใดเดี๋ยวเรามาฟังกันจนจบ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูดวงชะตาของชาวราศีอ่าไม่ใช่ราศีนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัยด้วยค่ะอ่าขอครูครูบาอาจารย์มาสถิตในการทำนายครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุอ่ามาดูใบแรกกันนะคะ เป็นแรนดอมนะทุกคนไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ โอ้โห คนวันพฤหัสนะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะคิดทำกิจการสิ่งใดนะ บางคนอาจจะอยากมีธุรกิจของตัวเอง บางคนอยากจะออกมามีชีวิตอิสระนะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณจะได้ทำนะ คุณจะรับการ guideline คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะได้รับการ support แล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจอันนี้จะทำเงินนำความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณค่ะ ฉะนั้นใครที่คิดไว้แต่ยังไม่ลงมือทำนะทำได้เลยนะ คนเกิดวันพฤหัสมันจะสมหวังดังใจปรารถนา มันอยู่แค่เอื้อมแล้วนะ อยู่ที่คุณลงมือทำนะ คนเกิดวันพฤหัส นะ สุดยอดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ Kru Sunny จะหยิบไปสี่ใบนะทุกคน อืม ไม่ยืดเยื้อนะคะ อ่า โอ้โห นะคะ อ่า มีคนจ้องจะทำร้ายจิตใจคุณอยู่นะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะนะคะ ฉะนั้นตัวคุณเองนะมีเกราะป้องกันของตัวคุณเองอยู่ คุณงามความดีที่คุณสะสมไว้ สติที่คุณมีนะ ฉะนั้นใครที่เขาจ้องคิดทำร้ายคุณ เขาทำร้ายคุณไม่ได้นะคะ อ่า มี มีเรื่องที่มันถูกปกปักรักษานะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อนะ ไปต่อกันนะคะทุกคน อืม ใบที่สามนะคะ อ่า ใบที่สาม มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ แก่คนวันเกิดวันพฤหัส โอ้โห ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีซ้อนกันด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาใบแรกก่อนนะคะ คุณอยู่เหนือทุกปัญหาอยู่แล้วนะคะ คุณเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติฝึกทำงานทางจิต นะฝึกทำงานทางจิตไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดนะแต่ไพ่ที่ขึ้นมานี่ชัดเจนนะคะคุณเหนืออยู่ทุกปัญหาแล้วตอนนี้นะคะเข้าใจสัจธรรมของการใช้ชีวิตหรือถ้าอีก คำหนึ่งก็คือเป็นผู้ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตค่ะอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงแล้วสถานการณ์เดียวกันถ้ามันเข้ามาในชีวิตคุณอีกมันไม่เป็นปัญหาค่ะคุณรู้ว่าจะตั้งตั้งรับอย่างไรนะคะไม่เป็นปัญหาทั้งความสุข ความทุกข์ที่เข้ามามันเป็นสัจธรรม คุณรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร คุณเหมือน ถ้าเรียกเปรียบนะเหมือนตัวของคุณนะมันโปร่งแสงแล้วทุกอย่างมันก็ผ่าน ตัวคุณไปเลยนะ ก็บางคนบางท่านนี่ก็ได้เรียกว่ามีความเป็นโสดาบันในตัวเองแล้วนะคะแต่ไม่ได้ออกมาประกาศบอกใครท่านเองนะการที่คุณฝึกจิตฝึกใจของคุณมาตลอดตอนนี้คุณก็รู้และเข้าใจความสงบของจิตใจแล้วนะสำหรับบางท่านบางคนนะชาววันพฤหัสนะคะมีไพ่ซ้อนอยู่เดี๋ยวครูขอดูนะคะโอ้โหโอ้โห ออกมาใกล้เคียงกันเลยนะคะตอนนี้นะคะไพ่อันนี้นะคะมาสื่อนะคะไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดในชีวิตคุณสามารถ เสกสร้างเนรมิตได้ไม่เกินจริงนะคะคำว่าเสกสร้างเนรมิตเนี่ยมันอยู่ในความคิดของคุณก่อนใครที่เข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดใครที่ฝึกเรื่องกฎแรงดึงดูดมาว่าใช้อย่างไรทำอย่างไรคุณต้องเห็นในหัวก่อน ฉายภาพยนตร์ในหัวแล้วสิ่งที่คุณได้ มันจะเกินความคาดหมายค่ะมันจะไม่เกินไปจากที่คุณจินตนาการไว้หรือบางคนได้มากกว่าที่จินตนาการไว้อีกนี่แหละค่ะเค้กที่หอมหวานกำลังเดินทางมาแก่คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสิ่งที่คุณไปปลูกไว้ในจิตใจในจินตนาการของคุณคุณกำลังจะได้รับค่ะนะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้วกันนะคนเกิดวันพฤหัสนะคะอืม คุณกำลังรอคอยอะไรอยู่นะคะอ่าปล่อยวางนะคะบางคนบางท่านแต่สิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะปล่อยวางค่ะคุณได้รับแน่นอนนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคนเกิดวันพฤหัสจะมาสรุปให้นะคะใบแรกก็คิดการทำสิ่งใดนะคะโดยสรุปแล้วนะคะคุณจะสมหวังดังปรารถนาคิดแล้วลงมือทำนะคะคุณจะได้ดังปรารถนาคุณอยู่เหนือทุกปัญหานะไม่ว่าสิ่งใดที่เข้ามาสิ่งใดคุณงามความดีที่คุณเคยทำไว้จะรับการตอบสนองได้รับผลของสิ่งนั้นนะคุณงามความดีค่ะคุณจะได้รับตอบแทนในเดือนมกราคมนี้นะคะรอคอยสิ่งใดคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะคุณจะไม่รอแบบเก้อค่ะคุณจะรับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการแน่นอนในเดือนมกราคมนี้ค่ะอ่าสุดยอดเลยน้อมรับคำทำนายกดเก้าเก้าเก้าค่ะเก้าเก้าเก้าค่ะนะคะอ่าคนเกิดวันพฤหัสดีจังเลยนะอ่ะเดี๋ยว Kru Sunny จะมานะคะ เสี่ยงทายนะคะว่าองค์พ่อพระพิฆเนศมาให้พรใดแก่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสองค์พ่อพระพิฆเนศมาให้พรหนึ่งข้อแก่คุณ พรใดที่คุณจะรับจากองค์พ่อพระพิฆเนศขอองค์พ่อพระพิฆเนศมาสถิตในการเสี่ยงทายทำนายครั้งนี้ด้วยค่ะ ครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายแก่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ อ่าหนึ่งใบนะทุกคนหนึ่งใบเห็นเห็นกันนะกำลังจะหยิบนะคะ อืม สิ่งใด อ่า embrace ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะ และคุณจะได้เรียนรู้การรักตัวเองค่ะ เมื่อคุณรักตัวเอง ทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันจะวิ่งมาหาคุณนะคะ เพราะคุณรักตัวเองได้ คุณจะรักผู้อื่นได้ค่ะ อ่า ได้รับพรแล้วนะทุกคน ความสุขนะคะ อ่า ความสุข เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ครูซันนี่จะเสี่ยงทายเป็นการปิดท้ายนะคะว่า คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ควรจะสวดมนต์ใดเป็นการเสริมบารมี เสริมบุญของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดการสวดมนต์ทำได้ทุกศาสนาค่ะ ถ้าคุณอ่านภาษาไทยได้ ฟังภาษาไทยได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอครูครูบาอาจารย์เปิดทาง ครูซันนี่จะหยิบมาหนึ่งใบค่ะ บทสวดมนต์แผ่เมตตา อือหือ อันนี้นะคะทำได้ทุกคนเลยนะคะ อ่า แผ่เมตตาให้ตัวคุณเองก่อนนะคะ อ่า แล้วก็แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสัตว์นะคะ บทแผ่เมตตาใครยังไม่ทราบไปดูใน Google ได้เลยนะคะ หรือดูใน YouTube ค่ะนะคะ การไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ อ่า การรักตนเองนะคะ การแผ่ความรักให้ทุกสรรพสิ่ง หรือใครที่ไม่ทราบบทแผ่เมตตาจริงๆแล้วเนี่ย คือการกลับมารักตัวเอง พอเรารักตัวเองเราก็รักผู้อื่นได้ เรารักผู้อื่นเราจะไม่คิดร้ายใครค่ะ นั่นแหละค่ะ คือการแผ่เมตตา คือการหวังดีกับทุกๆคน ทุกๆสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ อืมนะคะ สุดยอดเลยนะ วันพฤหัสครูคิดว่าทุกคนคงได้ guideline นะคะ แล้วก็องค์พ่อพระเนตรมาให้พรนะคะ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขมาก ตัวคุณก็เช่นกันนะคะ อืม สุดยอดมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตอนท้ายกันแล้วนะคะ ครูซันนี่ก็หวังว่าคนเกิดวันพฤหัสคงจะได้รับ guideline มีความสุขในการใช้ชีวิต รับพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศ แล้วก็สวดมนต์นะคะ ปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะตัวเราเป็นวัดค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะ ครูซันนี่ก็อวยพรให้ทุกท่านทุกคนผู้เกิดวันพฤหัสมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้มีความสุขสมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกันทุกท่านนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วให้มีความสุขกันทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ